มาอยู่ตรงร่มไหมมาอยู่ตรงร่มไหมร้อนร้อน
ดีใจครับดีใจ
เออ โอ้
แล้วทำไงต่อเนี่ย
สมัคร
ทำไงต่อ
อา
เต้นสมัครสมัครสมัคร
บอกไม่บอกไม่บอกไม่บอกอ่ะ
สมัคร
โอ๊ยไปเป็นลานหาใครได้เนี่ย
กัปตันกัปตันถามกัปตัน
เต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อน โอ้ยมาเหมือนตอนนี้
เออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไหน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 
ได้กี่เหรียญแล้วได้กี่เหรียญเออ
น่าน่าจะเกินอยู่น่าจะเกินร้อยเหรียญอยู่หรอก
อืม
ถ้าเกินร้อยเหรียญมันก็ก็เอ่อส่งมา
มาแล้วนี่ถามผู้รู้กัปตันค่ะ น้องกัปตัน
โอ้ยฝากตัวด้วยค่ะมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับผม
เออพินมาแล้วพินมาแล้ว
เอา
ใส่แม่ก่อน
เดี๋ยวๆขอขอขอรูปนิดนึงครับ
อืม
หนึ่ง
เอาเราทางไหนทางนี้เหรอ
หนึ่งสองสามโอ้โหเพิ่งมาสดๆเลยเหรอครับ
มาเมื่อกี้เลยกินข้าวยังไม่อิ่มอิ่มแล้วตอนนี้
กำลังกินข้าวกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ไม่ต้องวางจานข้าวกระโดดเอาคลิปเลย
ครับ
ถึงกับต้องวางจานข้าวนะครับนะ
อืม
โอ้โฮ
เขาร่วมกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวเข้าร่มไหมเข้าร่ม
อ่ะเข้าร่มก่อนไหมคะเข้าร่มก่อน
เอาเราเราเรา
โอ้โฮ
โอ้ยคือมาหลายแค่บัดตอนนี้
เอาบอกแหมเต้นกันขนาดนี้นะคะ
เออเราคิดว่าจะ
เอาได้ยินไปถึงนู่นเหรอ
อา ๆ
กรีดกรีดดังมากใช่ไหม
ไม่มีให้ไหม
ยินดีกับพี่บอลลี่ด้วยนะครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกช่องนะคะ
อ่า
โอ้ยมาแล้วดีใจค่ะ
แล้วกรอกเป็นไหมเนี่ยพินน่ะ
บอกไม่เป็น
ไม่แต่ว่า
อ๋อไม่เป็น
พี่บอลลี่ไม่ต้องกรอกหรอก
นี่
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปที่คุณบอล
ไม่ต้องกรอกก็ได้
เหรอ
ลี่นะคะ ได้พินนะคะ
ไม่กรอบมันก็ไม่ได้ตังค์สิ
นะคะวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะอืมกระโดดแบบ
ผมเห็นดีใจมาแต่ไกลเลย
ค่ะเอาพอดีไปรษณีย์อ่า เอามาให้เมื่อกี้เรียกมา เขาบอกว่า มาเอามาเอาเอาอะไรวะเอาอะไรวะ
เอาเอา
เราเราก็คิดว่าอ่าเป็นพวกนี้เนาะเป็นพวกใบแจ้งหนี้อะไรอย่างนี้นะ
เออ
มาก็เห็นเนี่ยนี่มันมาแล้วนะก็เลยบอกก็กรี๊ดเลย เพราะว่าเราก็รออยู่เนาะ
อื้อฮือ
พอพอสร้างรายได้ได้แล้ว เราก็รอตรงนี้อยู่นะคะมันนี้มาดีใจมากกรี๊ดเลย
ได้เร็วมากเลยเนาะ
ค่ะ เดือนเดือนกับเอ่ออีกเจ็ดวันอ่าหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ถือว่าไวมาก
อ่ะได้พินแล้วทำยังไงต่อ
อันนี้
ถามรุ่นพี่
อันนี้
ถามรุ่นพี่
นะครับดีใจน้องดีใจ
ทำกับตันทำกับตันเลยค่ะ
ตามบอกไม่ต้องกรอก
นะครับ
ไม่ต้องกรอก
เก็บ
อา
เก็บไว้
ไว้
ไม่ต้องเอาตังค์
ครับ
เออ
อา
ค่ะ มีโอ้ยพอดีมีแบงค์กรุงเทพพอดีเลยค่ะ
ใช้ใช้เป็นธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ
หักน้อยสามร้อยกว่าบาท
เหรอ ค่ะ
จะไวนะครับ
เงินเข้ายี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะ
นี่ค่ะ ก็มีพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะเพื่อนๆนะคะร่วมแสดง
อืม
อุ๊ยดีใจมากค่ะดีใจ
ความยินดีนะคะ
อืม
มาก
กับคุณพอลลี่ชาแน
ความบ่
ดีใจ
ลนะคะ
มีคำสิ
สุดขีดนะครับ
ได้รับ PIN แล้วนะคะ
บอกคอยดีใจ
วันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องฉลองครับ
โอ้กระโดด
ฉลองนะครับนี่
ต้องฉลอง
จนนะคะ
ฮะ
ต้องฉลองครับ
ให้ได้ตังค์ก่อนไหม
พวกเราค้างเลยนะ เรากำลังกินข้าวกัน
น่าจะได้แล้วนะ
เฮ้ย
อร่อยเหมือนฉลองเลยเนาะ
ผมรับประกันว่าพี่เติม
เกินแล้ว
พี่เติม พี่กรอกตอนตอนเที่ยงเนี่ย ตอนสักพักเงินเข้าเลย
อ๋อจริงอ่ะงั้นรีบไปก่อนเลยค่ะ
เออ
เพราะเงินเพราะเงินเกินแล้วร้อยเหรียญมันเกินอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามัน
เออ
ใช่ไหม
มันรอมันรอพร้อมเข้าอยู่แล้ว
อ่าเกินร้อยเหรียญอยู่แล้วฮะอ่าสิบเหรียญก็ได้แล้วแต่ของพี่วลีเกินอยู่แล้วร้อยเหรียญนะเกินผมอีก
อ่ะพี่อ๋อบอกว่าเกินนะพี่อ๋อบอกว่าเกิน
เหรอ
อย่าพูดดีกว่า
ไม่พูด
อื
เราไม่พูดได้แค่สิบกว่าเหรียญเอง
เว้ย
เอ๊ะ
แน่นอน
แต่ที่สำคัญอ่ะที่สำคัญเลยก็คือต้องฉลอง
ไม่ต้องมาหลอกผมหรอก
เหรอโอ้ยเชียร์ให้ฉลองกัน
ไม่
ฉลองครับฉลองยังไงก็ต้องฉลอง
พี่บุลี่วันวันนี้เหมือนเราฉลองกันเนาะ
เออ เรากินส้มตำเนาะ
เรากำลังกินข้าวกันอยู่นะ
ต้องฉลองรอเลยได้ไหม
เออ
เออ
เออมีการฉลองรอเลยครับ
กินกันบนใหญ่เลยนะ ค่ะ พอยังนี่
ครับผมเดี๋ยวบอก
ยังครับไม่พอแปดนาทีเลยครับ
เดี๋ยวบอกช่างว่าเลิกงานเลยแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวจะ
เรื่องงานครับ พี่ตั้มพี่ตั้ม
สั่งของมาตรงนี้เลย
ไม่ได้คิวต่อไปอ่ะเป็นบ้านพี่อ๋อนะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ลืม
ใจเลิกไหมล่ะหยุด
ไม่เป็นไรครับทำต่อเลยที่ทำเลยที่ทำเลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่ยูทูบเบอร์ทุก
ยังไม่ถึงแปดนาทีเลยครับ
โอ้ยยังไม่ถึงแปดนาทีเลยค่ะ
คนนะคะ โอ้ยก่อนมึงมีคำสิเบาแล้วตื่นเต้นขนลุกกันนี่
อืม
ใช่
ตอบไม่เก่งตอบไม่เก่ง
ดีไหม
โอ้ยอยู่กลางแดดมาลูกไม่อยู่อย่าไปอยู่กลางแดด
โอ๊ย เป็นอย่างนี้เหรอ
ครับเฮ้ยอย่ามาถามผม
นี่นะครับแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับ
ไม่เคยรับกัน เออไม่เคยได้ไม่เคยได้
ค่ะ อันนี้อันนี้ อันนี้ถือว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
เต็มตัวแล้วครับ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ตื่นเต้น
โอ้ยพอเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว
ตื่นตื่นเต้นเหมือนสมัยเราได้เลยนะนะ
สิไปบอกพ่อจังไหนบาดนี้
เออ
เอ้าน่าพ่อยังไม่รู้เลยกลัว
ใครจะไป ใครจะไปบอกพ่อ
พี่ตั้มรู้ยัง พี่ตั้มรู้ยัง
ตามรู้ยังล่ะ มันทำไมถึง
เออ
ใครจะไปบอกพ่อกับพอลลี่บ้าง
ตั้ม
ไปไปไป
พี่ตั้ม
อืม
ไปไหม
ดีใจกับ
เดี๋ยวได้ตังค์ก่อนเนาะ
พี่วอลลี่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
โอเค
เขารู้ไหมเนี่ยเขาได้อะไรนี่
ค่ะ
นั่นน่ะไม่รู้เรื่องเลย
จะได้ไม่เจ็บคนเดียว
ใช่ใช่เจ็บเจ็บเหมือนกัน
พี่ตั้มบอกไม่รู้เรื่องเลยอะไรกันทีอะไรกันมันลูกหวยเหรอ
อือฮึ
พี่ตั้ม
นะครับ
รู้ยังพี่โพลี่ได้กิน อ๋อ
ได้กันนะ
อันนี้นะคนอื่นได้หมดนะคลิปนี้นะพอลลี่ไม่ได้ถ่ายเลยพี่ตั้มไม่สนใจเลย
อืม
เออ
อ๋อ
อ่าก็ต้องขอบคุณพี่คุณโพลี่ด้วยนะคะ ที่เราได้คลิปคลิป
ค่ะ
กระดาษแผ่นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่สำคัญนะครับนะ
นี้นะคะ
โอ้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สำสำคัญยังไงคะคุณคุณคุณกัปตัน
เพราะว่าถ้าไม่มีกระดาษแผ่นเนี้ยมันก็มันยากที่จะได้รับเงินนอกจากว่าเราต้องไปยืนยันตัวตนกับบัตรประชาชนอะไรแบบนี้แต่มันจะยากไป
ค่ะ อ่า
แต่นี่แหละหลัก ๆ ก็คือสำคัญที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะยืนยันเลย
ครับผม
อ๋อ
ยืนยันนี้สามครั้งสี่ครั้ง
ขอที่สามพันทำยังไง
ยากที่สุดที่ที่เท่าที่เคยมานะ นุ่มนิ่มต้มแบ้ชาแนล
อืม
อืม
เจ็ดเดือน
อืม
กรอกแล้วกรอกอีกทำแล้วทำอีก
โอ้โห
ยังไม่ได้เลยจะมันท้ออะ
ค่ะ
อืม
นานที่สุดคือต้มแบ้
ใช่ครับ
ต้มแบ้ที่อยู่บ้านลุงพลนะ
อืม
นานที่สุดทุกคืนนอกนั้น
อันนี้นะคนที่กรอกให้นะ
แล้วไว
นอกนั้นมาเดือน
ไวที่สุดก็คือ
เออ
โอ้ตอบหอมก็ยากหอมหอมไปไป
อันนี้ครึ่งเดือนค่ะพี่อ๋อ
นะ
ของแอนครึ่งเดือนเอง
กรอกซ้ำบางทีก็
มันไม่มา
มันยังไม่เออ
เขาไม่ตรวจสอบอะไรอย่างนี้เนาะ
ตัวนี้ไม่มา
อ๋อ
บางทีก็ไปกรอกซ้ำใหม่ มันก็น่ะผิด
อืม
ค่ะ
อะไรอีกหลายอย่าง
อ๋อ
อันนี้นะนี่ ลุงสายบุญแล้วก็เอ่ออะไรนะนายโพธิช่วยกันสามคนกรอกให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
พอลลี่ไม่ได้ทำเองนะทำไม่เป็น
เออ
เออ
ต้องให้คนเป็นหน่อยทำ
วันนั้นอ่ะสายบุญอ่ะนายโพธิแล้วก็ตูมตามช่วยกันกรอก
อ๋อนั่นก็นั่นก็ตุมตามก็กรอกพินได้ไง
ให้พี่ตุ้มตามกรอกให้
ตูมตามน่ะเขาบอกว่าเขาผ่านชั่วโมงนี้แบบนี้มานานแล้วเขาเลยจำไม่ค่อยได้
เออ
ก็เลยเรียกกันมาเลยสามคนเออช่วยกันแบบเนี้ยเอ่อแล้วเออตอนแรกเราก็เราก็คิดว่าทำไมนานจัง
อืม
แต่ว่ามันไม่ยากหรอก
ทำไมยังไม่มาสักทีเนาะ
ไม่
อืม
กรอกตัวนี้ไม่ยาก
ยากไม่ยาก
ตัวนี้เข้าไปกรอกถึงก็ทิ้งได้เลย
ค่ะ
กรอกถึงก็ทิ้งได้เลย เราเข้าไปใส่ธนาคารได้ทีหลังไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ
จบ อันนี้มันคือเราได้เงินแล้วแหละเนี่ย
ค่ะ
ผ่านผ่านอะไรจุดผ่านจุดยากตรงนี้มาแล้วเนาะ
เออนะคะน่ารักมากเลยนะคะดู
ครับผม
ผ่าน
ค่ะ
ผ่านจุดตรงที่ยังไม่ได้พินมาแล้ว
ค่ะ
คือยากที่สุด
อ่า
ก็เป็นคลิปที่แสดงความยินดีกับคุณพอลลี่ได้รับ
ช่วงที่ยังไม่ได้พินเนี่ยยากที่สุด
ครับผมแต่ว่า
พินจาก YouTube
อืมถ้า
ในเมื่อมาอยู่
นะคะ
ได้พินแล้ว
มาอยู่ในมือเราแล้วเรา
นะคะก็มี
สบาย
สบายใจได้
กัปตันมีพี่ออนะคะ
ยังไงก็ได้ตังค์
ค่ะ
แนะนำนะคะ
เรากรอกตอนไหนก็ได้
นะคะ ก็คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มันก็เดือนหน้าไง
หนูหนูขอรับจากตัวนี้ได้ไหม อันนี้พี่อ๋อรับผิดชอบให้หนูได้ไหมเดือนนี้
อ๋อใบแจ้งใบแจ้งหนี้
เมื่อเช้าเพิ่งโทรมาแล้วนะ
นี่นะครับนี่
พี่พอลลี่ขอรูปหน่อยค่ะ
รถดำนาพี่ก็โทรมาแล้วนะ
ขอรูปโชว์พินหน่อย
อืม
อ่ะขอบคุณ
อยากรับแค่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะพี่อ๋อไปรับ
ได้แล้ว
อ่า
ผิดชอบให้หน่อย
โอ้ยโทร
สองหมื่นห้าเลย
เดี๋ยวพี่พี่พอลลี่ one
เดี๋ยวเดี๋ยวกรอกเสร็จอย่าลืมฉลองนะครับนะแจ้งล่วง
two three
จ้
หน้านะ
แจ้ง
า
อืม
แจ้งแจ้งเลยนะครับว่าจะหลอนตรงไหนนะครับ
โอเคค่ะอ่า
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
อ่ารีบลงคลิปเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณ FC นะครับ
อ่าได้ยัง
ได้นะครับ
ยัง
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับขอบคุณ
ไป ไปดูกันไป
เมื่อกี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถ่ายไม่ถ่ายตรงนี้แล้วกระโดดกันเมื่อกี้น่ะ
ขอบคุณครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ.